ที่ร้านน้องแคทยำหนัวนะครับ น้องแคทเขาได้ย้ายสาขามาอยู่ที่ตำบลไร่โคกอยู่ที่หมู่ 5นะครับ ตอนนี้ก็ นะครับ นี่ครับ ตำกันสดๆครับ เขามีทุกอย่างครับ เมี่ยงปลาถูนะครับแล้วก็อาหารทะเลนะครับประเภทแล้วก็ตอนนี้เขากำลังขึ้นชื่ออยู่ทางด้าน น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเขาใครสนใจจะสั่งเขาได้นะครับเรื่องความสะอาดถูกหลักอนามัยนี่ต้องยกให้น้องแคทเขาครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าน้องแคทเขาจะสะบัดสากแบบไหนวิธีการตำนะครับ ครับรสชาติดีครับอาหารสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับตามโภชนาการก็ฝากพวกพ้องน้องพี่ FC ทุกท่านนะครับ ที่ เป็น FC ผมนะครับถ้าว่างเว้นภารกิจนะครับก็มาอุดหนุนน้องแคทนะครับน้องแคทเขาจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับ
4 โมงเย็น
ขอฐานอภัยครับ4 โมงเย็นครับแล้วก็จะปิด
3 ทุ่ม
3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มนะครับปิด3 ทุ่มนะครับ
ชิมยัง
โอ้โหรสชาติจัดจ้านนะครับโอ้โหสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับช่วย มาอุดหนุนกันครับ ตั้งครับ4 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะครับที่ร้านอาหาร บ้านสนามล่างนะครับบ้านสนามล่างนะครับ แล้วก็เขายัง นะครับมีประเภท นะครับอาหาร ตระกูลแช่อิ่มนะครับมีหลายอย่างนะครับอาหารตระกูลแช่อิ่มสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับสีสันจะออกมาแบบนี้นะครับนี่โอเค
ต้มตำป่า
ต้มตำปลาครับแต้วครับพร้อมเสิร์ฟครับ นี่บรรยากาศหน้าร้านนะครับ มุมสบายสบายอีกมุมนึงครับ